สวัสดีอีกรอบพี่น้อง กลับมาแต่ป่าหน่อไม้แหละค่ะ มือนางสอยเบิดค่ะ อ่างข้างใจไปหาเห็ดกับบ่ได้ค่ะ แต่นางก็ไม่ไปเสียเที่ยวนะคะ อันนี้แบ่งเอาพอได้แกง แบ่งเอานำบ่าวโล อันนั้นเพิ่นเสียมาเฮ็ดอันหมกเพิ่นว่า ลงไปหาสี่ห้าก่อพี่น้องเอ้ย พวกหน่อไม้ เขาเจ้าบ่หา เขาจันยันคนผูกคอตาย พวกนางเข้าไปเขาว่า
ไผสิ
โอ้ย เท่าไดปีแล้วล่ะ อีหยังคือมาบ่เข้าแท้ บ่มีดบ่นี่นะ อันนี้สิมาแกงกินเที่ยงกันนะคะ โทรหานางเฒ่ามาแกงหน่อไม้เด้ออีเฒ่า
เอาผักขามาแน่
เอาผักขาขึ้นมานำ
มาหาร้อย นี่เป็นอันนี้บอกสบายดีพี่น้อง
หัว เครื่องแกงหน่อไม้ยายตูนซื้อมาแต่ปากซองนะคะ เจ้ศรีก็ลงมานะคะ วันนี้ลงมาซุ่มแกงหน่อไม้นะคะ อาหารซุ่ม อาหารยอด อาหารยอดฮิต คนลาวมักซุ่มค่ะ คนลาวมักซุ่ม กินหยังก็ต้องซุ่ม กินมันจั่งแซ่บ บ้านใดก็เป็นจังซี่นะคะ เป็นประเพณีไปแล้วค่ะ คนลาวมักซุ่มค่ะ อุ้ย เว้าละม่วน หาหน่อไม้ หาน่ะบ่ได้พอฮอด 10 กอ บ่นะคู่นะอีแตน หน้ายามัน หน้ายายไม้
เออ ร้อย ร้อยเอ้ย
นางสีเกือบเป็นลมค่ะ กอหน่อไม้ค่ะ ได้หน่อไม้ใหญ่
ม่วนได้ไปหาหน่อไม้แบบนั้นน่ะ มันตะกี้เฮาก็ไปหาแต่บ่แต่แม่เฮายังก็พากันไปหา แต่ว่าเป็นคู่
เดี๋ยวสิโทรหานางเฒ่าอีกคันค่ะ นางสิขึ้นมาอีกนะคะ นางว่ายังนอนอยู่บ่คะ หมู่เข้าไปลอยโคกเลยนะ ยังห่วง
นอนหลาย
จะนอนอยู่ ช่วงนี้ก็บ่ได้อันนั้นแม่ปานใดละ แม่เพิ่นก็ไข้แน่แน่ละก็ได้ ก็ลุกมาหาถ่ายขอบถ่ายคลิปสิคะ แต่ละมื้อก็ปล่อยแต่นางละค่ะ จ่มให้นาง ส่ำปานแม่นางก็ไปเดือดร้อนแทนเขา <laughs> ก็อยากให้นางมีรายได้นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย ปากเปียกปากแซะ ปล่อยด่านางแต่ละมื้อก็ได้
พี่น้องเอ้ย
มา มา บ่เล่น บ่ บ่ อย่า อย่า อย่า
เนาะ
มาเบิ่งบักอื้อใหญ่
บางเดือนเงินบ่ฮอด 100 ค่ะว่า มึงซอยกูเด้อ มึงซอยกูเด้อ บัดคันยามหมู่สิซอยไปจั่งซั่นแล้ว ของน่ะกะ ให้มันกระตือรือร้นกว่านี้แน่ เห็นว่าก็ได้ นางเว้าออกคลิปแล้วนะคะ นางบ่ได้สนแคร์เด้อค่ะ นางคนตรง บางเทื่อจนคนซังพุ้นล่ะค่ะ นางสี แล้วแต่นะคะ นางก็เป็นคนตรงๆ จังซี่ล่ะค่ะ ตรงๆ ไปเลย อ้อมค้อมทำไม แกงแซ่บๆ นะคะ นางเลือกเอาแต่หน่อมันสีอันนั้นน่ะ หน่อไม้นะคะ แม่นว่าหาแบบคักๆ ซั่วๆ แห้งสิได้แต่หน่อนางดินมัน แต่ว่าอันนี้เอาแต่ตัวมันพ้น
ชอบอะไรบ่หน่อใหญ่
เออ ยังหน่อหนึ่งเอาไว้ให้มันใหญ่ขึ้นซะ
เออ หน่อไม้เอาไว้ก่อเดียวแล้วก็เหลือกินเลย
มันหน่อใหญ่ หน่อไม้เฮาน่ะมันหน่อใหญ่ เออ โอ้ย กินข้าวสองสามคำนะคะ ไม่อยากกินข้าว นางกินก็นางก็บ่ได้กินหลายดอก แกงหน่อไม้กับพี่น้องเอ้ย กินเพราะปานนั้นแหละ กินเพราะเซาอยากซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้กินแกงหน่อไม้นี่หลายมื้อเติบแล้วนะคะ เบิ่ง โทรถามนางดูค่ะ ขึ้นมาอยู่บ่มื้อนี้นะ 9 โมงแล้ว เหรอ เฮ็ดอีหยัง
กำลังอาบน้ำแล้ว
มื้อนี้สิขึ้นมาอยู่บ่
ไปใจอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
เอาแกง
ช่วยกูเลาะหาเห็ดเผาะปะ
โอ้ย กูก็ไปมา กูเมื่อยสิตายเลย กูไปหาหน่อไม้มานี่
เอาผักขา
เอาผักขาขึ้นมา กินแกงหน่อไม้
เอาสีขึ้นมาบ่เอาไปชวน
มึงคนเขาก็สิมาชวนแล้วเบิ่งกูไปมาลอยโคกแล้วฮอดบ้านนาคูแล้ว
ไปไปบ้านนาคู
หน่อไม้
ขึ้นภูกูโค้งบ้านใหม่แล้วก็โค้งมาบ้านนาคูไปหาเห็ดแล้วมันบ่ได้แล้วก็ไปหาหน่อไม้ แต่ว่ามันสิไปเสียเที่ยว เอาผักขาขึ้นมาเด้อ กำลังแกงนี่ โอเคค่ะ ตื่นค่ะ ก็อาบน้ำล้างอีปี ก็อาบน้ำล้างอีปรีนะคะ มื้อนี้นะเบรดไถนานะคะ ให้พ่อใหญ่รัดกับพ่อใหญ่ใหญ่ไถไปค่ะ มื้อนี้ก็แล้วแล้วล่ะ ยังเหลือแต่ของน้องสาวเขาออกมาไถเองเขา
ไถแล้วไถใหญ่
แล้วเลยดิ น้องใหญ่ก็แล้วหมดเลย
เออ ไว้แล้ว
โอ้ย พ่อใหญ่ใหญ่ละสิสน
บ่ทันยาว อันนี้บ่ว่าไถ
พ่อใหญ่ลำไยละบ่ได้สนค่ะ นางซีได้ไถอยู่สามไฮ่ สามไฮ่ใหญ่กับซ้ำหกไฮ่นั่นแหละนางไถ เพราะว่าเมื่อก่อนมันเฮ็ดสองไฮ่เป็นไฮ่หนึ่ง ก็รอแต่ฝนมาเดี๋ยว โอ้ย คือแมงแต่ตัวนี้ รอแต่ฝนฟ้านี่แหละค่ะ บัดบรรณคูเพราะว่าน้ำเต็มไฮ่นาเขาเจ้าอยู่หั่น เขาเจ้าผัดมันก็ได้กล้านั่นนะกะ
โอ้ย เสื้อสีดำ
บัดทางเฮาผัดว่ากล้ายาวแล้ว คือว่าอะไร เฮาผัดสูบเอา เขาเจ้าผัดฝนอะไร โอ๊ย ทำไมมึงแมงจังเลย
โอ้ย
จีน่า มาหวัดดีจ้า ไว้ไว้
จ้าไว้
พี่ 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 พี่ปลาลุงอยู่ทางพี่ไว้พี่ สวัสดีจ้า เห็นอะไร เห็นงามๆ แล้วเห็นงามๆ นะ
ลงไว้ก่อน ไปสู่จ้างามๆ จะมาเอา
ไปไว้ ไปไว้
ลุก ลุกไปเลย
ไปลุก
อันนี้ยายขี้เอามา มา เห็นอะไร เห็นอะไรพี่ พี่
เร็ว
มันกลมเห็นนะ
ใส่เอางามๆ งามๆ
ใส่ ใส่ เอาเฮ็ด เฮ็ดไป
ไปใกล้ๆ
ยิ้มแล้ว
โอ้ เอ้ย
อันนี้ทูใจไว้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านข่อยก็อยากมีช่อง พี่น้องเอ้ย ได้เลยช่องเพิ่นนะ
ยังอยู่ในสายอะไรเฮ็ดเล่นอยู่บ่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
หัว
เจ้าของกระเป๋า
ร้านข่อยก็อยากมีช่อง
มาทางพี่
คันร้านข่อยเฮ็ดช่องสิมีผู้เข้าไปติดตามร้านข่อยอยู่บ่พี่น้องเอ๋ย
นี่แหละงาม
ร้านข่อยสิไปขายตลาด คลิปตลาดค่ะ ไปขายตลาดนะแม่สู้มือ
ไปบ่ได้สอบ่ฮะ
โย่ ก็เลยแล่นฮอบตลาด ยามใดนางสิบ่สอนางจีน่า นางบ่ได้ย้านไผ
โอ้ย เฮ็ดคาทะลุเดี๋ยวนี้นะ มันเฮ็ดคาทะลุ
โอ้ย คือแก่แต่ได้จะกิน
ปาดออก
หมดสิขึ้นโลก
โอ้ย สิเจียดออกไปเบิด
เอาอ่อนๆ จ้ะ แกงกินเองบ่แม่นแกง
เจ้าแก่บ่
แกงอ่อนๆ แซ่บ
นี่ก็ยังแก่อีก โอ้ย แก่หรือมันมีดบ่เข้าเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย
จักนำเด้อ คือว่าข่อยก็สอบออกแหละ
มันเป็นน้ำมีดนี่บ่ เอาอ่อนๆ แล้วนะ นี่ก็ได้บักหลายนะคะ บ่ได้น้อย
เครื่องอันนี้อีกก็เท่าไหร่
มีดกระปาดเอ็นแปรดเขาก็บ่เข้าเฮ้ย โพดมันโพด จ้า
ใจงามๆ เด้อ หัว
นายขี้ดื้อ
มือจำงามเด้อ
ร้านข่อย
เมื่อกี้แม่สิปัดลงหมด
ข่อยจักความใดในจีน่า
อันนี้หนูเลิกดำได้ซ้ำมือ
ไป
อันนี้หนูเห็นบ่อันหน้าเราเนี่ย
เอาไปถิ่มขยะ ถิ่มขยะ
เนี่ย แกงตอนแบบนี้เลยนะคะ แซ่บ สุดอันจักหน่อไม้นะกะ เซ็กซี่นะคะ สุดไปป้าให้กา <laughs> น้ำก็
หัวซักเลยลูก
ไปแล้วก็ได้ไปนุ่งส่งไม่ใช่ไม้อีกค่ะ ไปหาหน่อไม้
แล้วหัวส่งนี้มา
ห่วยเราว่า
ยุงก็กินตะวะ มายุงเอาในส่งขายาวนี่
เว้าเสียงใหญ่ๆ
เออ เว้ากระจุดกระจุดอยู่ ป๊าด เราว่าหน่อไม้อิหยังก็จนเหี่ยว
เขาคือผู้ชาย
มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆ นำกันนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้หน่อไม้ส้มกันนะคะ นี่พี่น้องอยู่สิได้ก็เอิ้นมากินแกงหน่อไม้ ใส่น้ำยานาง หลายๆ เครื่องเน้นๆ
เลือดบ่ร้อย
บัดกูปาดหน่อไม้นะบ่เข้ากับมือกูมาเข้าตายแท้ เฮ้ยเฮ้ย
ร้อย
อุ้ย ทำไมฉันไม่มีเลือดล่ะ ฉันหมดเลือดแล้วเหรอ พี่น้อง ลองของนี่มาแน่นี่
มาเลย มาเลย มาเลย
จ้าจ้า
โอ้โห โอ้ หาเอื้ออยู่นี่แล้ว หาเอื้ออยู่นี่
ก็เอาละ โอ้ย จะเป็นห่าง เป็นตะขี้คร้านโลกอะไรได้มันห่าง
ไก่ต่อกี่เบิด
มันบ่ตั้งมันบ่ออกนะ ไก่เขาก็ตอนนั้นก็บ่ได้ค่อยกิน
ว่าแซ่อยู่แต่ที่ห่างแท้
แซ่กันแนวนี้ เข่าเฮาหว่าน เฮาสูบน้ำ
แม่ซื้อแทนป้าเด้อ จะเอาเงินป้าซื้อนะเด้อ นั่น เงินแม่แล้วไปให้ป้า จะซื้อเบิดเท่าไหร่ลูก
ก็คันบ่มีน้ำแล้วก็ถ้าเบิ่งแล้วหยา
เอาเงินแม่นะ ให้ป้าไหม
เปื่อ
เขาข่อยกลัวออก
แม่ แม่ เอาคืนป้า ร้อยมาเงินแม่คืนป้าเด้อลูกเด้อ
เฮ้ย จะแม่นนะ
แซ่บ
คันกับมือนี่จะแม่น ก็จะว่าพลอยกับแพ้หนังคน ยังขูดยังเคี่ยวนิดนึงกะเป็นบาดเป็นแผล ถุงมือบ่ได้ใส่ค่ะ มือล้างมือนะ ล้างมือนางสอยเบิด อุ้ย มา มา มากินนำแน่ติล่ะ มา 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 ให้ข้อยกินนำแน่ มา ข้อยกินนำแน่เร็วๆ แต่ละมื้อก็หาแต่แนวอยู่แนวกินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย วกไปวนมาชีวิตประจำวัน หาแนวอยู่แนวกิน แนวมันหาซื้อบ่ได้ก็แนวมันหาได้ก็หากินไป ก็คือหน่อไม้หน่อแมงนี่แหละ ตามฤดูกาลมันยามนี้ก็ได้
มีแต่ซื้อก็สิไหวบ่จ้ะ
เห็ดฮ้อนกับปีนี้ก็คือว่าแหละ บ่ได้คือปีก่อน ปีกายนี่ โอ้ย เห็ดจนกินแบบจุใจเลย ไปปีนี้เพราะฝนมันมาช้า
คือบอกมาให้น้องเห็นเลย คือบอกขึ้นป้า
ฝนมันมาช้า ทางบ้านใหม่น่ะไปหานะยังบ่ได้ออกเลยเห็ด แต่บัดทางอื่นผัดห้วยมาเลย
เออ น้อง มาให้น้องเห็นเฮ้ย แม่ว่าจะกินนมยิ้มเนี่ย เดี๋ยวคอเขินนะ มากินนมยิ้มแข้วกะเหี่ย น้องว่าเจ็บแข้ว
บ่หลาบเท่านั้นแหละ บ่หลาบ เจ็บแล้วฮ้องไห้
อย่าเฮ็ดเด้อลูก ข้าวกินน่ะ
มันเก่งได้
น้อยให้มัน
มันน้อยมันเก่งนะ
ของมาให้มันเห็น ของมาให้มันเห็น เพิ่นว่าเอาให้ลูกชายใหม่มา
เจ้า เจ้า เจ้าเนี่ย
อย่าเฮ็ดเอ้ย ขอมาเลยนะ ให้กินอยู่ ขอ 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 ขอเอ้ย เออ ทูย่า ทูย่าเอ้ยงามๆ เออ กราบตีนเอ้ยให้แล้ว
กราบโลด
ย่า ย่า เออ แทงเอ้ยก่อน เอ้ยให้กินอยู่
หอมแก้มดู หอม หอมด่างมาเด้อ
โอ้ย
ได้ก็ได้นะ ก็ได้กิน ขอโทษเอ้ยก่อน โทษเด้อ โอ้โห ขอโทษเด้อ โทษเด้อ
มันยังฮู้จักขอโทษ บอกให้มันเฮ็ดอะไรมันก็เฮ็ด
อย่าเฮ็ดเอ้ย เอ้ยให้กินอยู่ ข้าวกันไว้เด้อเอ้ยนะกะ
ข้าวโน่นนี่เลย พระอยากบอกแล้วได้คือบอกจูลูอยู่
เอากันแล้วเอาให้น้องรอดนะ
โอ้ย รับลงนะ
มื้อน่ะเขาเว้าเรื่องพ่อเพิ่นคือบ่ได้ให้
ไปนะ ตกได้ลูก
มื้อน่ะเขาเว้าเรื่องพ่อคือบ่ได้ให้
คืนเห็นพ่อนั่น
เออ พ่อเพิ่นก็ย่างได้พี่น้องเอ้ย ไปบำบัด
แม่ก็บอกกี่เด็กไปแม่ไปบรรณคำเลย
ไปบำบัดอยู่เวียง แล้วก็ย่างได้แล้ว
มีผู้ไปอันส่ง
คือน้องกินน้ำ แล้วบอกให้น้องกินแล้วกัดน้อง
มีผู้พาไป
เปลี่ยนกันอม น้องเลี้ย
แล้วก็ได้แม่ใหม่
กัดไว้แล้วเอาหลอดมาให้น้อง
แล้วก็ได้แม่ใหม่
อ่ะ เลีย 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 น่ะ เห็นแล้วบอก เดี๋ยวมาให้น้องเห็นน่ะ แม่ว่าจะให้น้องเห็นทำไมน้องกินน่ะ
อุ้ย
แม่สิปันให้นี่
บ่ได้น้อยนะคะ
น้องเลียบานเลย
เปิดจักแล้วนี่ไม่ได้น้อยเลยนะคะ พี่น้องค่ะ
นี่ก็เครื่องมันก็เท่าไหร่
อุ้ย ว่าสิหม้อน้อย
ลูกออก ลูกออก
เออ อีร้อยปัดเอาดูนี่
ลูกออกไปกินมันไหม ลูก ลูกออกไปกินมันไหม
แกงแซ่บๆนะคะ ห้ามเค็มนะคะ
เติบมันบ่ลงตาราง
ของมาให้น้องเห็น แม่บอกคันบ่ให้ อันนี้พ่อมันก็บ่ได้ให้กินนมนี่นะ แต่ว่าพ่อคือมันหวาน แขวพ่อ
เออ
และนี่นะ เราเริ่มอยากเค็มแล้วเด้อ เดี๋ยวนี้เด้อ
ให้ต้มข้าวเปียกว่า
เนี่ยนะ เฮานี่แหละ
นี่แหละจะว่าคือว่าแท้
มันเค็มเหรอ
เราเอาน้ำซื้อ
มันผ่อนก้นเลย
กินเมิดแล้วกัน
มีแต่พวกมือหนักบ่
ว่ารสดี เสียแล้ว เราก็เอาน้ำตื่ม เราอุ่น
ใส่หลายรสดีนะมันคิว
บ่ได้ใส่รสดีนะ
แต่กระดูกหมูน่ะก็มันอยากคิวๆแล้ว
จ้า นี่ใส่เกิบนี่น้อย นี่ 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 ใส่เกิบน้อย
โอ้ย น้ำยังบ่ทันได้อาบนะคะ มาแต่ป่าหน่อไม้ยังบ่ทันได้อาบน้ำค่ะ จักหน่อไม้แล้ว
เลขไทยออก
ยับไปจ้ะนะ ออกไป
เด้อพี่น้องเอ้ย เลขขี้เข็บเด้อพี่น้องเอ้ย
เลขขี้เข็บค่ะ ยายกีฝันบอกค่ะ ฝันว่ามาเมื่อคืน
ฝันว่าพญาดอน
ไปแม่บอกให้ไปเล่นบอลไหม อย่ามาให้นักกัดมาให้น้อยหนึ่งให้น้อง น้องสิตกแค่นั้น
เลขขี้เข็บกับ 00 20 60 นะคะ
ให้น้องสิตกทิ้งก่อนนะ
เลขหมาด้วย 11 51 91 ค่ะ แต่จักสิซื้อหรือบ่นะคะ
เอามานี่แม่สิแบ่งครึ่ง
มันบ่ค่อยถูกเลยเลขคู่มื้อนี้ อีละอองคำนี้เลยมันบ่มีผู้ใดบอกเลขนะคะ
เอาให้น้องเลีย
นี่
มันหนีก็ดีคือกันแหละ มันจังบ่ได้ซื้อเลข
บอกใหม่มันเห็น เปลี่ยนกันเลีย เปลี่ยนกันเลีย
มันสิจับ
บ่จับ
แล้วแล้วสิพุดออกเท่าไหร่
เอามาให้มันเห็น บ่เห็นแล้วก็แล้ว
เออ เห็นแล้วมันบ่แล้ว แล้วนี่แล้วนี่
น้องสิตกแค่ฮะ
เสียวมือเลย
แน่ๆ อยู่เบิ่งว่าอีแม่เฮ็ดให้ แม่เฮ็ดให้
น้องกินแน่
ปันกันเบิ่ง เปลี่ยนกันดม เอื้อยนะ เปลี่ยนกันดม
จะไปสู่ด้วยเนาะ
ของมาให้น้องเห็นแม่บอกว่าอย่าซื้ออมยิ้มนี่ อย่าซื้อจักเทื่อ
แง้มแง้มแง้มไปนี่
ไป แม่กัด แม่เปลี่ยนกัด แม่กัด ลูกนี้ถ้าไปบนเล่นบนใหม่
ไปทางใหม่ก็ดำ
ไปทางใหม่ ไปทางใหม่ลูกนี้
มานี่ เลี้ยวมานี่
มาใส่ขนมซองอีหล่ากินตัวนี้
ไปเอิ้นอีพ่อผมมากินข้าวไว้
ไปยังออกนะ โทรศัพท์ก็ถือไป ไป
พ่อตะลิวมึงผมไปไว้
ท่านกินข้าวเช้าบ่เวลา
กินแล้วบ่
ปั่นกันแล้ว แซ่บๆ นี่กับไก่ แม่กับไก่เบิ่งอะ
พ่อใหญ่ลำไยอันหน้าเพิ่นทางผู้มันไถบ่ได้ติทางเทิงน่ะมันแข็ง จักว่าถาบัดมันอัน มันซุ่มๆ มันอัน อันอะไรแล้วสิหักคอดำเอาไปจัก
ไป
คัดก้าเหลือ
ไกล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 
อุ้ย
เบิ่งแม่ปัดหมดสิ
ฉันคอย ฉันคอย รู้ไหม ฉันคอย รู้บ้างพลังยังคอย ลูกน่ะไปสิได้หมดอีกแล้วนาง บัดตัวอันเลี้ยงลูกไปแต่เอาพัดตายค่าหัง อันซุ่มบ่เป็นตาสิแตก ลูกได้เท่าไรออกมาก็ตายเบิด เสียเบิด ลูกสามสี่ตู้ก็ฮักษาบ่กุ้มสู่ เป็นแม่ภาษาอิหยังหวะ ไก่
ตกตกบ่ไปบ่ไป
ไก่น้อยอันโตให้พ่อใหญ่แม่คือไปเลี้ยง จักว่าใหญ่หรือจักคะ โอเคแล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวจะมารอกินแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันนะคะ ซุ่มซุ่มซุ่มนะคะ ซุ่มวันนี้ ตรงที่ไปหานำกันนะ บ่าวโลเพิ่นสิเอาไปหมกแล้วก็แบ่งกันกินนะคะ ตอนแลงๆ อันนี้คือสิเจซี่กับแบ่งเอามาแกงซุ่มไถนากินนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวจะติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะคะ มากินแกงหน่อไม้นำกันแซ่บๆนะคะ แบ่งมือละค่ะ หาน้ำสักก่อนบาดนี้ โอ๊ย